สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ปิ๊กมาป้ากับผมช่องหนุ่มล้านนาพาเที่ยวแหมแล้วนะครับผม วันนี้ครับผมจะปาคุณผู้ชมมาแอวกลางต้งนะครับเนาะกลางต้งของผมที่อำเภอพานจังหวัดเจียงไฮ้นะครับผม ซึ่งวันนี้ก็เป็นวัน อันอย่างก็วันยี่เป็งอะครับวันลอยกระทงเนาะเป็นยามเจ้าของวันลอยกระทงครับผม นี่ครับ แต่ละวัดของหมู่บ้านละแวกนี้เพิ่นก็จะเปิดเพลง คือบรรยากาศคลึกครื้นกันนะครับผมนี่ครับ แต่เจ้าอีแม่ก็ไปอันเนี่ยก็ ไปวัดมาครับไปฟังธรรมเนาะวันนี้เป็นวันพระนะครับผม วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมครับไม่เอาตรงผมนะครับเนาะหลังจากที่บ่ได้ไม่แอลเมินครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศของ ช่วงวันลอยกระทงวันนี้วันที่อย่างนี้31ตุลาคม2563นะครับ เข้าก็จะพอจะดีเกียวแล้วครับอีป้อวันสัก 2-3 ติดก็ดีเกียวอะไรเนี่ย นี่ครับโอ้ยว่าเข้าเต่าเนี่ยดู นี่ครับ ข้าวล้มนะครับข้าวต้นข้าวมันล่มบนท้องว่าข้าวเตา เนี่ยนะครับ นี่ อันนี้ตั้งวัด ตั้ง ปุ่นนะครับเปิ่นแฮมองมองมองเนี่ย เป็นสัญญาณว่าน่าจะปล่อยว่าวในปล่อยว่าวโฮมนะว่าวควันนะ ถ้าตอนที่ผมเป็นละออนจะเป็นประมาณนี้นะครับเปิ่นแฮมองมองมองแฮก้องแฮกองนะครับเนาะ ปล่อยว่าวกัน นี่ครับพายุเข้า 2-3 วันที่ผ่านมาแต่ว่าฝนตกหนักขนาด มาเจ้ามานี่เป่งลึ่ง พายุอย่างว่าโมลาเบโมลาเบนะครับ จำชื่อได้เหมือนกัน ทำให้บรรยากาศเจ้านี่มาสดชื่นมากครับคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ สุดยอดครับ บรรยากาศแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นสาป่า สาป่าที่เป็นอยู่ท้ายตรง ของผมนะครับเนาะ นี่ครับ ช่วงนี้น้ำเต็มเลยคุณผู้ชม นี่ครับ นี่ แล้วก็แวดบ่อปลาบนจะเป็นบนห้องมองใส่กุ้งโอ้ยปอเอาไฮมาใส่นกด้วยเหรอ นกมันให้ลงกินข้าวก็ได้มั้งนะครับเอาเป็นตะข่ายมาขึงไว้นะครับที่ขอบสระ หรือว่าอาจจะเอาไว้กันนกเต็นนกยาง มันมาลงกินปลาหรือเปล่าก็บ่แน่ใจนะครับนี่ มันเป็นมอง ใส่กุ้งครับ หรือว่ากับดักกุ้งฝอยนะครับผม นี่ครับปุ่นก็มีเอาขวดน้ำพลาสติกแปลงครับขวดน้ำอัดลมนะครับเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นก้างบัดทัวอีแม่ปลูกผักนักขนาดตรงผมนะ ผักนี่ตึงแหวกนี่แหละ มีหม้อนะครับเนาะอันนั้นให้จำพีชเก้าบะควงนะ ปุ่นนะครับที่แจ้งปุ่นนะ แล้วมีอันนี้เก้าบะเนี่ยก็ เก้าตั้งอะฮะ จำพีชนะ ในแม่นะครับเก้าตั้ง เก้ากล้วยบะม่วง อะไรอย่างนะผักเหือดเนาะสปาสเปดครับ นี่ครับ มัน <coughs> ทุ่งนาช่วงนี้ครับที่อัน เป็นใกล้จะได้เกี่ยวเนี่ย เดี๋ยวถ้าฝนเว้นไปสักวางถ้าแดดแห้งๆนี่มันจะมีป่าน้ำคอนครับคุณผู้ชม ทางอีสานเป็นห้องอย่างว่าปลาคอนปลาคอนนะครับ มันคือว่าปลาลิมจิลี่ปลาเสด็จสลากนี่ลอดๆแล่นๆเลยครับมันจะแล่นไปตามที่มีแอ่งน้ำในทุ่งนานะครับ นี่ ครับเอานี่แม่กับปลูกอย่างวะบันนาวด้วย <coughs> นี่ก็กล้วยเตด หัวมะละกอครับ อันนี้เป็นผักกาดเนาะกับลาบเหมาะนัด แล้วก็มีอย่างก็ไอ้ยอดมันแก้ว แกงกระเหมาะครับกินหัวมันแก้วกับล้ำ นะครับ นี่กำกอกเลยนี่ <coughs> ยอดกับลาบเหมาะครับ นู่นปลาออกเหมือนกันเหรอ น้ำตั้งตรงแห้งมาไทยลงสระหมดกะ น้ำเลิกนะครับนี่คุณผู้ชม ที่ผมมาไทยคุณผู้ชมดูมันๆนะครับ ที่แม่เขาสูบสระพ่อง <coughs> ลงเก็บผักแว่นพ่องเนี่ยครับ นี่ก็เป็นผักบุ้ง นี่ โอเคครับป่ะเดี๋ยว ผมจะพาคุณผู้ชมครับไปดู ไปที่ห้างดีกว่าที่ผมเอารถเครื่องจอดไว้ท่านเนาะขี่รถเครื่องมากันอย่า นะครับ พอทางปุ้นเปิดไทยใบย่านนากะนาปั่นทางข้างนี่นะ หันงัวอยู่หัน3-4 ตัว 2-3 ตัวครับ ป่ะ นี่ครับ เข้า เหมือนกี่ดิเกียวแล้วนี่ มันผูกกันเป็นเดือนพฤศจิแล้วเนาะ อีป้อวันสัก2-3 ติด3 ติดเนี่ยก็ฮะ นะครับ นี่ เป็นเข้า รวงอันนี้เป็นห้องว่าเข้าไหว้ละ นี่ครับ คือว่ากระแรกไม่ตั้งขึ้นมาครับตอนมันออกมานะ แล้วกับกำนันมันจะเริ่มมีน้ำหนักขึ้นมาติ๊กๆเป็นเม็ดเต็มขึ้นมาก็ไหว้ลงอีก เป็นรวงขึ้นมาอีกแล้วครับ นี่ครับ แล้วก็อัน กำลังก็จะเริ่มสีเหลืองเข้าเหลืองเข้าครับ ก็จะดีเก็บเกี่ยวครับผม และเหมือนกับว่าตรงนี้ครับ <coughs> เสียงแหบไปหน่อยอากาศเปลี่ยนครับช่วงนี้ เหมือนอันอีป้อเพิ่นจะเอาข้าวกำมาแซมด้วยก็ได้โอ้โหคุณผู้ชม ขนาอุกหรอ อย่าหนำยาที่หยอบ นี่ครับ ข้าวกำ นี่ งามกว่าคุณผู้ชม ข้าวกำก็คือข้าวเป็นเม็ดสีนี่ครับที่ม่วงๆนี่โอ้ข้าวยังเต็มเลยเนี่ย ยังเป็นน้ำนมอยู่เลยครับเป็นข้าวน้ำนมอยู่เลย มีแซมพันผ่องนี่ผ่องน้อยเดียวครับปอนักตัวใด นะครับ นี่ อู้เป็นบรรยากาศกลางต้งครับผม ที่อันอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ตะกี้ถามอีแม่เพราะแม่ตรงป่าน้ำค้อนเลยเนี่ย แม่ว่าโอ้ วันนี้วันศีลวันพระไผว่าสักเตี้ยไอ้เนี่ย โอ้ตอนท่านมีนี่ตัวให้คุณผู้ชมมันนะเนาะ เปิ้นฮ้องว่าดอกป้าน บ้านเขานะ มันก็คล้ายๆลักษณะเป็นดอกบัวน้อยๆนะครับ เป็นดอกสีม่วงๆหรือว่าขาวๆพ่อง งามครับ เป็นละอ่อนนี่เลี้ยงปลากัดปลาหางนกยูงนี่จะเอาดอกป้านมาปลูกในบ่อด้วยนะ มันงามครับ นี่ครับ เป็นบรรยากาศทุ่งนา แถวบ้านผมนะครับผม นี่ครับ ตั้งเหนือพุ่นก็จะเป็นแม่แก้วเหนือ เลียวเลียบเลาะดอยไปเรื่อยๆก็จะเป็นแม่อ้อไปเรื่อยๆครับขึ้นไปแต่ตัวเมืองเชียงรายพุ่นครับไปตั้งหัวดอยพุ่นนะ แล้ว ลงมาทางใต้นี่ก็จะเป็นปงทลายบ้านใหม่จำปากูด ไปเรื่อยๆครับ นี่ ประมาณนี้ครับ โอเคกำเดี๋ยวผมจะปา ไปพอล้อตีว่าอัน ตีตะเนี่ยตีห้างเนี่ย พ่อแม่เพิ่นปลูกไอ้หยังเพิ่นแปลงไอ้หยังไว้นี่พ่องนะครับเนาะ เพราะว่ากันหลายเดือนแล้วนะครับที่ผมได้มาแอวพ่อนะครับ ดอกเข้ากับว่าย เขียวเลี้ยวไว้ครับ โอ้ ภาพบรรยากาศสดชื่นนะแล้วก็ ถึงแม้จะเห็นแดดอย่างอี้นะครับบ่ฮ้อนนะ เพราะว่าเป็นเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะแต่ลมกับบ่หนาวเดี๋ยวได้เพราะว่าฝนกำลังหมดไป อากาศดีมากครับ ตอนนี้8 โมงป่ายอยู่ อากาศดีแบบสดชื่นอะบอกบ่ถูก ผมจะได้แต่งเอาหนะแต่นะครับนี่ เดี๋ยวไปพอทางเพจก่อนดีกว่า ตอนนี้ป่อเปิ้นอันกลุ่มทานก็ ไปตัดเอาไม้ต้นลิ้นจีที่มันแก่ๆที่มันบ่ออกหน่วยแล้วตีให้บ่นะครับ เอามากลุ่มทานขายเนี่ย ก็สร้างรายได้ได้แหมหนึ่งทางอยู่นะ ที่ป่อว่ากระสอบละ100นะ กลุ่มทานแล้วไปเก็บไว้บ้านเบิกก็มาซื้อขำบ้านแล้ว หมูแม่ก้าก๋วยเตี๋ยวแม่ก้าอาหารตามสั่งอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวมาซื้อกินนะ โอ้โหแม่ปุ่มทั่วแล้วครับ ปุ่มทั่วเตะหมดแล้วเนาะ โดนฟักยาวอ่ะ ไผ่ขยากินตำบะทั่วฟักยาวเอาไปรวไปกับตำส้มตำบะเตดนี้ มาเก็บเอาเนอะ ที่สวนของนมล้านนาไปนะครับ ที่อันนั้น <laughs> ตำบลแม่อ้อมอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับผม นี่ครับ นี่เป็นไม้ลิ้นจีนี่ นี่ปอตัดเป็นก้อมเป็นก้อมตีอันให้ตีนดอยปุ่นนะครับ แล้วก็เอามาไว้กลุ่มทาน นะครับ นี่เหรอ แถวกลุ่มทานมันอ่ะอันนี้ในนี่ยังมีทานอยู่นะครับห้อนลงลองอุ่นลงลองอยู่หอดู ไทยเป็นไทยเอาดินมาอึดนี่แล้วคือมันอย่างเหรอ คือมันวอดไปอะครับ นี่ แบบบ่ฮื้อออกซิเจนเข้าไปละ นี่มันอมอยู่หันเต้ามันหมอดคนเดียวมันก็จะเป็นทาน ขึ้นมา อยู่ในหันนะครับเนาะ นี่ โอ้อีป่อยแม่เป็นมันแต่คุณผู้ชมเนาะ ผมทั่วเนาะ ผมทั่วเต็มตรงตะเกียตะเกียงนี่มันได้เก็บกันแล้วครับ โอ้ เนาะ มาเท่าไว้แล้วพ่องก็มีนั่นน่ะผมมีแม่มเก็บขายกาดพ่องอ่ะเนาะ ท่านก็มีหยอดกอกนะขึ้นท่าน นี่ก็มีมะเขือแฮมครับ ตั้งเพก็เป็นสแล นี่ คืออีแม่ผมเปิ้นมันครับ เวลาอันนี้นี่เวลาว่างๆนี่มันได้ครับเปิ้นจะ เนี่ยหันเนี่ยนี่ตลอดนะครับขุดหั่นปลูกนี่แปลงหั่นแปลงนี่นะครับ หันปลูกผักอิ่มพอกับ นี่ก็ไปตำเฮ็ดเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นลักเลยครับไปตำเฮ็ด แถมยังเย็บผ้าแถมเนี่ย ยังมีเวลามาปลูกผักอยู่เนาะคนบริหารเวลายังไงเนาะ คนรุ่นใหม่อย่างผมนี่เนี่ยบ่ได้แล้วนะ <laughs> บริหารเวลาแบบอี้เลยนะ เนาะ อันนี้ฟักทองครับหรือว่าฟักแก้วนะครับเนาะ กำลังเป็นดอกครับ อันนี้เป็นเอาขี้เฟืองจากขี้เฮ็ดนะครับที่ใส่เฮ็ดฟางนะเอามาแปลงเติก นี่อย่างก็ ปลูกผักกาด นี่ ใบซิกแซกอีเหมือนผักกาดที่มันคิวๆที่อันเอามาแกง หรือว่ามากับลาบมะเมาะนะครับ ตอนแรกผมเอาเก้าทุเรียนมาให้เปิดลง โอ้ยมีแล้วพอแล้ว เนี่ย มันแก้วฮึบเหี่ยมดครับ โอ้ <laughs> ต้นทุเรียนกลางกอมันแก้ว ทองได้เพียวละโอ้ยผมเต็ดนี่เหรอ ปวดโต ลักษณะนี่นี่กำเมืองบนห้องว่าหลามลู่หลามลูดนะครับคุณผู้ชม พอดีทีแล้วเนาะ เอา ทางบ้านผมนี่จะมีไฟมากผมเตดนี่หลามเตดอะแค่นี้ไปซุกแล้วนี่ ป่อมันเอาไว้กินซุกกะโอ้แค่นั้นซุกขำเก้า โอ้ ตัว จะกินมะเทศสุกไหม มะเทศสุกขำเก้าเลยอ่ะ นี่ครับหลามลู่หลามลูดพอแล้วเนาะ คุณผู้ชม นี่ครับพยากินเตดมาเอาเนอะ ที่สวนกลางตรงของนุ่มล้านนาไปนะครับ เห็นดู โอ้ หมู่พันอย่างแต่แกนี่ซุกแล้วนี่ผมเด็ดไปบ้านกัน โอ้ นี่ครับ สดๆจากเกาอันนี้ก็ใกล้ซุกแล้วกันนี่ แต่แกนบนนั่นเหลือมีเหลืองๆมาให้หน่อยละ สดๆจากเกาครับไม่ได้แต่งเติมสีธรรมชาติอะไร นี่ครับ บรรยากาศดีครับ ไปเราเดินลัดปลาโคนี่ไปเลยดีกว่าอันนี้เป็นบะแขว้ง ตัวมะเขือพวงนะครับ นี่ครับ ไปได้มเตะซูมาแกนแล้วเฮ้ย นี่ อึบอึบอึบ นี่เก้าลำไยเอาใบนี่บน ไผ่มาน่ะเสียงเข้านี่มาแล้ว <laughs> ผมจะตัดออกคุณผู้ชมนี่ อันนี้เป็นอย่างไรต้นฟักทองครับเครือฟักทอง กำลังออกดอกเลยวันหน้าก็จะออกเป็นหน่วยนะครับ นี่ หมูมะละกอพันธุ์อย่างคุณผู้ชมเนาะ นี่ก็จะออกจะใหญ่เห็นแล้วนี่ ครับ ไป เดี๋ยวไปพอตั้งหน้าคุณต่อดีกว่าครับ โอ้ยแม่เป็นปลูกอย่างพองเนาะ นี่ก็เป็นอันเป็นแป้งเป็นเติกอย่างก็ ไอ้มันแก้วเหมือนกัน ยอดนี่ไปแกงได้นะครับคุณผู้ชมนี่นะยอดมันแก้วนะ นี่ เก้าบัลลำไยกล้วยด้วย โอ้ คือว่าแทบไม่ได้ซื้ออย่างนะครับ ถ้ามาใช้ชีวิตนี่นะกลางตรงนี่นะ มีหมดอ่ะ นี่ก็เก้าลำไย นี่อันนั้นก็มันแก้วครับแล้วนะ นี่ครับมันนี่ต้นทุเรียน ออมป้อออมปล่อยขนาด 4-5 ปีก็แล้วว่าได้กินน้อยก้าเนาะลุงเนาะ นี่ ผมถึงมายืมมาใจปีกมาบ้านได้มายืมมาใจกูเตือครับ นี่ปุ่นพักละกับมีพอแล้ว นี่บ่าแขว้งเอา เนาะนี่ผมประมาณกล้วยมันเนาะต้นฝรั่งอะครับคุณผู้ชม นี่นะ นี่ แต่นี่ก็มีโอ้หอมแขว้งเหรอหอมเครือก็มีพอแล้วเนาะ เนาะหอมเครือเนี่ย นี่คุณผู้ชมหอมเครือ ดอกก็มีหน่วยก็มี อันนี้เป็น มะเขือพวงหรือว่าบะแขว้งนะครับ กับบะฮอยหรือว่ามะระขี้นกมะระขี้นกนี่นกจ้อไปกินแล้วเนาะ หน่วยสีส้มนี่สุกแล้วแตกแล้วนกจ้อไปกินละ นี่ครับ ปุ่นมีเก้าสันแลนี่เก้าบะม่วง เก้าคาก็ยังมีคุณผู้ชมพอแล้วเนาะ โอ้ แล้วนี่น่าเป็นต้นกระท่อนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับนี่นะ เปิ่นปลูกไว้นี่หมด โกนเพิงครับ โกนเพิง เนาะ เป็นโกนเพิงจักไข่ ปุ่นมีไม่เขียวขมิ้นโอ้ดงขมิ้นแล้วเนาะ เอาใบอ่อนมันมาแปลงแอปป่าเอามาห้องแอปป่าหม้อมไตคุณผู้ชม ครับ นี่เป็นห้างกลางตรง อันนี้เป็นไทยเป็นขี้เฮอขี้เยอที่อันอีปอไทยมันหนังฟอกตอกนี่กะ เป็นว่าถ้าแบบวันบ้านมันห้อนกับมันเพศมันเย็นหวะกลางตรงไปนะ เนาะ นี่ครับ โอ้ยพอแกบหลัวมันเนาะหมอดกินมั้งเนาะ เนาะ แล้วการเนาะพอหลัวเนาะ แล้วนี่ก็จะเป็นนั่นแปลงผักกาดเติบผักกาดมีหอมข้าวหอมขนัดมันครับหรือว่าสับปะรดนะครับ อันนี้ขิงก็มีปะเนาะ ครบทุกอย่างอ่ะ แล้วเห็นแม่ปลูกพริกขนาดปลูกพริกนิด ครบแล้ว เอาเกลือมาอย่างเดียวครับมาตรง ตัวหุ้ยหอมนาวนี่เหรอเต็มเก้าคุณผู้ชมลำรู้ลำรู้พอแล้วเนาะ เอา โอ้ เดี๋ยวสักวันกันผมจะมาแอวจัดปาร์ตี้ให้กันเนาะ <laughs> นี่ครับ อ๋อมีแผวยอดผักปูหญ้าวันนี้หลังห้องน้ำเนี่ยพอแล้วเนาะ พ่อเอาผักปูหญ้ามาปลูกด้วยคุณผู้ชม หลังนี้ก็มีใบมันอย่างนี้กูดว่ามันหนาวน่าจะบัดนาวกะฮะ เนาะ เก้าผักปูหญ้าจัดใหญ่หรอ แล้วแข็งนออ่ะ สะเลครับ นี่เป็นข้าวเตด ไม่กล้าดีนะคุณผู้ชมนะ เตียวแหวดมาพี่ครับ มีว่าเก้าบัญยมมั้นะ นี่ในเก้างานี่ นี่เป็นดอกเป็นนี่ออกนี่นี่ เก้างา มีดอกดาวเรืองหรือว่าดอกคำพูจู ที่แม่ผมก็ชอบปลูกดอกด้วยนี่เป็นดอกนี่เป็นงอนไก่ก็ครับ นี่นะ นี่ครับบรรยากาศก็เป็นแบบนี้ครับเป็นเถียงนาห้างกลางตรงของผมนะครับเนาะ ที่เชียงรายนะครับผม นี่ครับ บรรยากาศดีก็คุณผู้ชม ถ้าว่างๆก็มาแอวกันได้เนอะนี่ได้เตะติดมือไปนี่แกนแล้วดอก เตะสุกอะ เก้าเตะหลังบนหน่วยหลำรูหลำรูดเลยครับคุณผู้ชม นี่ ตอนนี้ห้างตีนตีห้างน้านี่ก็ได้อานิสงส์จาก อย่างก็เก้ากฐินนรงค์นี่ครับก็เลยคุมเย็นสบายอากาศเย็น ลมหนาวโชยมาแผ่วแผ่วแผ่วครับ และมีเสียงดนตรีตีทางวัดครอด้วยครับเพิ่นวันนี้วันยี่เป็งเนาะ ปกติจะลอยกระทงกันบึ้นคืนครับไม่วันนี่บอกว่าบางวัดเพิ่นจะ ยังจัดปล่อยโคมลอยหรือว่าว่าวโฮมอยู่ก่อนนะครับถ้ามีผมก็อาจจะไปแอลไทยให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับเนาะ แต่ตอนนี้มาดูต้นบัดนาวนี่ก่อนครับเริ่มพอแล้วพอหน่อยมาแล้วเนาะ โอ้ยหน่อยแต่หน่อยว่าไม่ไผเก็บไปกินแล้วก็เนี่ย นี่ปอกบอกก็ซอบไปเก็บตัวนี่นาวเต็มเก้าลำโลลำโลเลยเนี่ย มันใหญ่เลยเก็บบัดตันเนี่ยพอแล้วเนาะโอ้ใหญ่แต่เก่าแล้ว ออกลูกดกขนาดแล้ว ปวดเต้า โอ้ โอเคครับคุณผู้ชมครับวันนี้ ผมกับปลาไม่เอลนี่กำหนุนนี่กำหนุนเนี่ย วันนี้ผมกับปลามาแอลอะไรอย่างก็ห้างตรงของผมนะครับเนาะ ที่อันตำบลแม่อ้ออำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะครับผมในบรรยากาศเข้าสู่หน้าหนาวแบบเนี้ยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องหนุ่มล้านนาพาเที่ยวแล้วก็เพจ Facebook หนุ่มล้านนาพาเที่ยวเพจหลักกันด้วยนะครับผมนี่ครับผมก็ ถ้ามีเวลาว่างๆเนาะผมก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยครับช่องหนุ่มล้านนานะเพราะว่าผม ไปทำโฟกัสแถมคลิปแถมช่องหนึ่ง สื่อเป็นแนวแตกต่างจากนี่ไปเลย <laughs> อย่างไรก็ผมจะแวะเวียนมาที่ช่องนี้มันๆนะครับเนาะแล้วก็ผมจะ โฟกัสอู้กับกำเมือง ทั้งคลิปเลยเพราะว่าผมเป็นคนเมือง เนาะอู้กำเมืองแหลวแรด นะครับ บางทีอาจจะอู้ไทยกับอู้ปลาแรดเองอะมันเลยอู้กำเมืองดีกว่าเพราะว่าเขาอู้ถึงวันนะครับเนาะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ